สวัสดีครับวันนี้กับผม Chot TV วันนี้นะฮะเป็นวันที่ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะเป็นข่าวดี ซึ่งข่าวดีเนี่ยฮะผมรับทราบมานานแล้วนะ ตามปกคลิปเลยนะคะก็คือ ตอนนี้พวกเราถึง 100 subscriber แล้ว ว้าว สุดยอดนะ ตอนนี้คือเราถึง 100 subscriber ดีมากๆนะคะ คือขอขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ช่วยกันกดไลค์กด subscribe นะคะ อย่าลืมนะคะที่จะคอมเมนต์มาบอกกันว่าอยากให้ผมทำอะไรในคลิปอื่นๆหรือว่าคลิปไหนก็ได้ฮะถ้าคอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์หรือว่าอยากไปคุยกันใน Instagram นะผมจะทิ้งชื่อและทิ้ง username และ name ไว้ข้างใต้คลิปนะคะใน Instagram อย่าลืมไปกดติดตามใน Instagram นะและกดติดตามใครที่ยังดูช่องนี้อยู่นะฮะอย่าลืมกดติดตามช่อง Chot TV นะฮะซึ่งเป้าหมายในปีนี้นะผมไม่หวังอะไรมากฮะผมหวังแค่ 120 subscriber ฮะขออีกแค่ 20 ผู้ติดตามเท่านั้นอีกแค่ 20 คนนะเราก็จะแบบมีความสุขอะไรอย่างนี้นะคือแบบว่าบอกเลยว่าการที่เราได้ 100 subscribe มาเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายเลยนะเพราะว่ามันจะต้องตอนแรกๆเนี่ยเราก็ทำโดยที่ว่าถ่ายเปลือยๆเลยนะแบบกล้องก็แบบตั้งไม่มีขาตั้งกล้องด้วยใช้มือถ่ายเดินไปนู่นนี่นี่วางตามจุดต่างๆแต่ตอนนี้เราก็เริ่มซื้อขาตั้งกล้องเริ่มซื้อไมค์เริ่มซื้ออะไรมาเรื่อยๆฮะเริ่มมีการตัดต่อที่ดีขึ้นเริ่มแบบว่ามีปกคลิปนะฮะล่าสุดก็คือคลิปล่าสุดก็คือเชียร์พาสวยนะคะมีปกคลิปใช่ไหมนั่นแหละฮะผมก็จะพยายามทำคลิปให้ดีต่อๆไปนะคะและทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสิ่ง3อย่างนี้สำคัญมากนะคะอย่าลืมนะคะช่วยกันนะคะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ค่ะมาแบบสั้นๆสั้นๆสั้นๆแค่จะมาขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยกันกดติดตามผมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย